ให้เช่นเดียวกับการนินทาก็เหมือนกัน รายละเอียดก็มีสรุปเลยสั้น พอดีมีแขกมารอผมมึงรู้คือเชคอุซัยมีนท่านบอกว่า ถ้าเราเคยนินทาคน ถ้าเจ้าตัว เขารู้ด้วยนะว่าเราเคยนินทาเขาอะ อันเนี้ยให้ไปขอฮาลาลจากเขาคือไปขอมะอัฟ แต่ถ้าเจ้าตัวไม่รู้ ว่าเราเคยนินทาเขา อันเนี้ยให้อิสติฆฟาร์โดยตัวดีกว่าให้ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไปเล่าเขามันจะเกิดความเสียหายกว่าเดิม บางทีอาจจะเสียหายมากกว่าเดิมคือถ้าประเมินได้ว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ถือโทษ ก็ไปบอกเขาก็ได้แต่ ที่มันเกิดปัญหาคือสมัยนี้คือเวลาไปเล่าแล้วเนี่ย ไปเล่าแล้วมันจะเกิดความเสียหายฉะนั้นเชคอุซัยมีนบอกว่าถ้าเขาเป็นคนที่รู้ว่าเราเคยนินทาเขาเรื่องนั้นก็ไปขอมะอัฟ นะก็ไปขอมะอัฟ แต่ถ้าเขาไม่รู้ก็เพียงพอแล้วที่เราจะขอต่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะการไปเล่าต่อมันจะเกิดความ เสียหายเวลาเขามาฟังรายละเอียดของสิ่งที่เรานินทาปรากฏโกรธมากกว่าเดิมอีกเดิมทีไม่รู้ก็ไม่มีปัญหาแล้วปรากฏพอรู้ปุ๊บ กลายเป็นลุกลามบานปลายใหญ่โตแล้วก็ล้างแค้นไม่จบอีกกลายเป็นว่าเขามา นินทาเราคืนอีกอันนี้ก็ ถือว่าโดยคร่าวๆแล้วกัน